เออมามามาเออเออขาดแน่โอ้นอยกขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะนี่เนี่ย
เออ
คนจะทำเมื่อ
คนคนคนนี้
กันรถ
มันดูเลือดกับมือ
น่า
แทนพวกนี้
ลองดูให้กันกัน
ตัวอะไรครับเนี่ย
ตัวหนู
เดินนู่
ตัวนู้
หนูตัวนูอ่า
ตัวนู้
หนู
อืม
เออเป็นหนึ่งที่นี่
อันนี้เอาเอาไปขายหรือเอาไว้กินครับ
เอาเอาเอาไปขาย
เอาไปขายนะครับ
เอาไปขายไปกิน
เอาไว้ขายไว้กิน
เออ
อืมกิน
ตัวกินก็กินขายก็ขาย ตัวตัวหนึ่งขายยังไงครับ
เออ
กี่กีบ
สาวพัน
ตัวตัวหนึ่งหรือกิโลหนึ่งฮะขาย
ตัวตัวใหญ่เนี่ย ตัวตัวใหญ่ก็ตัวสาวพัน
ตัวใหญ่ตัวละสาวพันแล้วตัวน้อยอ่ะ
อ่า ตัวน้อยก็ตัวสิบก็มี
ตัวละสิบพันก็มี
นั่น
เดี๋ยวเรา
ตัวใหญ่ก็ซาวพันกีบ
แม่นว่ะ
ตัวตัวน้อยก็ เอ่อ ตัวน้อยก็สิบพันกีบ ตัวใหญ่ซาวพันกีบอย่างนี้เนาะ
แม่นนะ
เป็นหนู
เป็นตัวหนู
เป็นตัวหนู ที่นี่เป็นชาวบ้านเป็นคนอะไรครับ
เป็นคนขมุ
ขมุ
เจ้า
เป็นคนขมุ
อืมขมุ
บ้านอะไรครับนี่
บ้านน้ำแพ
บ้านน้ำแพ
แม่นะ
ขมุบ้านน้ำแพ
อืม
แขวง
แขวงอันหลวงน้ำทา
หลวงน้ำทา
เออ
บ้านน้ำแพ
แม่นว่าเมืองภูเมืองภูค่า
ขมุ เมืองภูค่า
เออ แขวงหลวงน้ำทา
แขวงหลวงน้ำทา
เออ
กำลังเอ่อเผาหนู
อืมกำลังเผาหนู
เผาหนู
เผาหนูแล้วไปค่าย
ไปขาย
อืม
อืม ช่วยกันเผาหนู เผาหนูแล้วไปขาย เผาหนูแล้วไปขาย
ที่นำมันเนาะไว้เออตานี่นี่เนาะอืมอืม
เป็นลงเพศเออนี่ก็อ้วนเอ้ยคุณก้นกลางมันเงยก็
อืม
แม่ลงเทศเก๊แต่เมื่อออกเก๊ดู
ที่นี่ก็มาเป็นแค่เฮี้ยงไปโอเฟือบ่ลำได้
ตามมาตามมามา
ได้
ยายคุยตะกันนี่
ก็เลยก็ใช่
คุย
cái này đây còn pok rồi vậy hốt à. Cái này hốt à. Ông cái vặt cái này ông cái thọ mong rồi pam thêm này tàu thămสิบล่างสี่สิบห้าสิบล่างป้าพี่ก็เขาเขามองมองปลาหนูใหญ่โอ้มองอันนั้นน้องที่ชุบเอ็ดเอ็ดก็เด่นโน
หนูหวายเขาว่าหนูหวายเหรอ
เออบ่แม่นบ่แม่นนูวายนูนูธรรมดา
อืม
หนูธรรมดา
เออนูนูวาย
นูว่าเหมือนอันนี้แหละ
นี่เนื้อว่า
อะหนูหวาย ยกยกให้ดูหน่อยสิ
เออ
จับให้ดูหน่อยหนูหวาย อันไหนหนูหวายอ๋อหนูหวาย อันนี้หนูหวาย
เออนูวาย
อันนี้หนูหวาย ตัวน้อยนี่หนูธรรมดา
แม่นูนูธรรมดา
อืม
อันนี้หนูหวาย ตัวใหญ่นี่หนูหวายเออ
คนไทยเขาก็กินนะบ่กินนะ
กินกินครับกิน
เออ
Nó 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 ư ban tôi nó ca.
คนไทยก็กินอยู่